ทุกข์ปรากฏที่ไหน ก็ต้องดับที่นั่น ทุกข์ปรากฏที่ไหน หรือจากอะไร เราต้องดับที่นั่น หรือจากเหตุอันนั้น ดับสิ่งที่เป็นเหตุของความทุกข์นั้น อย่าแยกกันเป็นคนละที่ คนละเรื่อง คนละคราว เมื่อความทุกข์เกิดจากอวิชชา ซึ่งเป็นเหตุให้เกิดตัณหาอุปาทาน มันก็ต้องดับที่อวิชชาตัณหาอุปาทาน ทำไมจะต้องไปจ้างเทวดามาดับ เสียเป็ดเสียไก่เสียหัวหมูหัวอะไรต่างๆเหล่านี้ เพราะว่าความทุกข์นั้นเกิดมาจากอวิชชาตัณหาอุปาทาน มันก็ต้องดับลงไปที่ต้นเหตุของมัน ความทุกข์เกิดที่ไหน ก็คือเกิดที่ตา ที่หู ที่จมูก ลิ้น กาย ก็ต้องดับกันให้ถูกเรื่องที่ตรงนั้น แต่ว่าในที่สุดก็ต้องถือว่ามันเกิดที่ใจ เพราะแม้แต่เข้ามาทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางผิวหนังอะไรก็ตาม มันก็ไปรวมจุดอยู่ที่ใจ จึงต้องจัดการที่ศูนย์กลางคือใจ คนเขามักจะเอาไปแยกกันเสีย มีความทุกข์ที่บ้าน เอามาดับที่วัด หรือมีความทุกข์เกิดที่ตาที่หู เขาก็ไปดับที่ไหนมันก็ไม่รู้ ไม่แก้ปัญหาให้ถูกเรื่อง ถูกสถานที่ถูกเหตุการณ์ของมัน